Everybody fucking jump!
นะครับ สวัสดี ก็เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาดูนะ ไขข้อสงสัยนะครับ หลายๆคนเนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะต้องสงสัยแน่นอนนะครับว่า 56 นะครับ ชักเดิมของเวฟ125เนี่ย ชักเดิมนะครับของลูกคาเซ่นะครับ คาเซ่ standard ก็คือ 56 มิลนะครับ พอดีไม่ขาดไม่เกินนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากรู้นะครับว่า125เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคาบูหรือว่าจะเป็น 125 บังลมเป็น 125 ปาวาน MSX ก็แล้วแต่นะครับ ช่วงชักลูกสูบที่เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าถ้าเราคว้านลูก 56 มิลของคาเซ่นะครับ CC แล้วก็อัตราส่วนกำลังอัดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ฟังดีๆนะครับ อัตราส่วนกำลังอัดจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมมาคิดจิ้มเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ อันนี้ผมก็ทำการวัด CC ฝาไปแล้วนะครับ CC ฝาเนี่ยก็คือผมวัดหาอัตราส่วนนะครับ ว่าอัตราส่วนตัวเนี้ยที่ผมทำ56 มิลไปเนี่ยชักเดิมเนี่ยเท่าไหร่ นะครับ รวมอันเนี้ยเนี่ยห้องเผาไหม้อันเนี้ยที่ผมคิดออกมาแล้วเนี่ย มันรวมทั้งหัวลูกที่หลบวาล์วไปแล้วนะครับ แล้วก็มันรวมทั้งประเก็นนะครับ แล้วก็มันรวมทั้งเบ้าฝาขณะที่ใส่ใบวาล์วอะไรไปครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมคิดให้ดูนะครับ คิดให้ดูว่ามันจะได้อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมมาคิดให้ดูว่า CC นะครับ 56 ชักเดิมของเวฟ125เนี่ยไฟเลี้ยวบังลมนะครับ 56 ชักเดิม CC เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมคิดให้ดูนะครับ นะครับ เอา3ตัวหน้านะครับเป็นหลักก็คือ142 cc นะครับ142นะครับ cc 56 ชักเดิมนะครับของเวฟ125เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง142นะครับ.60นะครับ cc ก็คือ cc รวมนะครับ cc เครื่องยนต์รวมทั้งหมดเนี่ย 142.60 นะครับ แล้วทีนี้ปุ๊บเราหา cc ได้ใช่ไหมหา cc ได้เสร็จปุ๊บเราอยากรู้ว่าอัตราส่วนกำลังอัดของเราเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ทำตามคลิปนะครับทำตามคลิปก็คือเราประกอบฝาใส่วาล์วใส่อะไรไปให้ครบนะครับ ประกบฝาขันน็อตให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราเอาสลิงมา สลิงฉีดยา อันนี้ผมใช้เป็น 20 cc นะครับ อันนี้ผมดูดขึ้นไปเต็มสลิงเลย 20 cc พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยผมก็ดูดแล้วก็ใส่ไปในเกลียวร่องเกลียวหัวเทียนใส่ไปให้ปิ่มๆนะครับ แต่อันเนี้ยคือผมนอนตะแคงเครื่องมาแล้ว อันนี้ก็คือ น้ำมันมันจะหกออกมานิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยก็คือผมต้องจับเครื่องตั้งขึ้นนะครับให้มันได้ฉากกันกับ เพื่อให้ น้ำมันเนี่ยมันเข้าไปเต็มรูหัวเทียนนี่อันนี้ผมวัดออกมาแล้วก็ มันได้ สลิงเนี่ยผมดูดออกไปก็20 cc นะครับเต็มหลอดนี้พอเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็ฉีดเข้าไปนะฉีดเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับ ลองเอา20 ลบออกไป อันนี้ผมฉีดเข้าไปแล้ว12 cc นะ12 cc พอดีแบบไม่ขาดไม่เกินนะครับพอดีว่าอันนี้หลบวาล์วมาด้วยนะครับหลบวาล์วมาด้วยรวมหลบวาล์วรวมอะไรมาแล้วนะครับมันจะเป็น cc จริงของห้องเผาไหม้นะครับทีนี้เดี๋ยวมาจิ้มให้ดูอีกที ในสลิงนะครับ12 cc เราก็เอามาลบนะครับไม่ใช่มาลบเอามาหารนะครับ100เอา cc รถนะครับ cc ของรถเนี่ย142นะครับ.60 cc เอามาหารนะครับหารกับน้ำมันที่เราหยอดเข้าไปแล้วก็คือห้องเผาไหม้นะครับจะได้อัตราส่วน หารนะครับ12นะครับ หาร12จะได้เท่ากับ นี่คืออัตราส่วนกำลังอัดนะครับ นับแค่ตัวหน้านะครับเดี๋ยวผมลบไปให้ดู นี่จะได้เป็นอัตราส่วนกำลังอัดนะครับอัตราส่วนการอัดของห้องเผาไหม้จริงๆนะครับอันนี้คือรวมปลักเกณฑ์รวมอะไรหมดทุกอย่างเลยครับอันนี้คืออัตราส่วนกำลังอัดจริงๆ ก็เกือบ12ต่อ1นะครับอันนี้ก็จะเป็น 11.88 ต่อ1นะครับ 11.8 ต่อ 1 คือพูดง่ายๆนะครับ ไม่ถึง12นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในโหมดนะครับในโหมดของการใช้น้ำมัน9195หรือว่า E20 ก็ได้นะครับก็คือเครื่องตัวนี้นะครับแต่ถ้ากำลังอัดที่มันเกิน13หรือว่า14ต่อ1ขึ้นไปเนี่ยเราต้องใช้เป็นพวกน้ำมัน E85 แต่ถ้าเกิน15ต่อ1 16ต่อ1อะไรพวกเนี้ยคือจะเอามาเล่นรถดันโลอะไรพวกเนี้ยเหมือนกับเครื่องตัวนี้มันไม่ได้นะครับก็คือเราก็ต้องใช้เป็นน้ำมันไนโตรนะครับน้ำมันไนโตรมีเทนนะครับหรือไม่ก็พวกรถที่เป็นหัวฉีดใหญ่ๆอะไรพวกนี้เลยนะครับ ก็อันนี้นะครับ กะว่าจะใช้น้ำมัน95นะครับใช้น้ำมัน95ยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ นะครับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยอันนี้ก็คือหา CC ฝานะครับหา CC ฝาแล้วก็หาอัตราส่วนกำลังอัดที่แท้จริงนะครับของเครื่องยนต์นะครับ 125i นะครับไฟเลี้ยวบังลมนะครับว่าลูก56คาเซ่นะครับเป็นลูกคาเซ่ก็จะเป็นลูกหัวเรียบนะครับกับบวกกับฝานะครับ ของ เวฟ125เนี่ยอัตราส่วนกำลังอัดจะได้เท่าไหร่แต่ถ้าเป็นลูกหัวนูนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นอัตราส่วนอีกแบบหนึ่งยังไงคลิปนี้ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ไปแล้วครับ
Everybody fucking jump!